การเมืองกันบ้างนะคะโหมีเรื่องที่จะต้องตามหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องของนาฬิกายืมเพื่อนมา <laughs> ยังไม่จบนะ แล้วก็เรื่องในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ จะมีการเรียกประชุมกันค่ะ แล้วก็จะวินิจฉัยถ้าวินิจฉัยได้เลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปดูที่พยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องปม 8 ปี การดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นี่เมื่อวานนี้นะคะ ไปดูภารกิจนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ของคนที่รักษาการนายกรัฐมนตรีพี่ใหญ่ของเรานะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ เมื่อวานท่านก็ไปเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี แต่ก็ไม่ตอบคำถามอะไรสื่อนะคะ เห็นว่าก่อนเข้าทำเนียบเนี่ยเลขาคณะรัฐมนตรี เลขาสำนักงานกฤษฎีกาสำนักงบประมาณค่ะ เข้าไปพบกับพลเอกประวิตรด้วย ก็ไปสรุปเรื่องของวาระการประชุมครม.ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อนะคะพอมาถึงที่ตึกสันติไมตรีพลเอกประวิตรก็ไปคุยกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาเอ๊ะที่ไปคุยกันเนี่ย บิ๊กป๊อกกับบิ๊กป้อมเขาจะปรับครม.หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่างอยู่ 4 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ หลายคนก็สันนิษฐานกันไปแบบนี้ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะมาไหมทำเนียบรัฐบาลไม่ได้มานะคะ แต่ก็ไม่ละทิ้งภารกิจค่ะ มีการประชุมครม.ด้วยผ่านระบบ video conference มาจากกระทรวงกลาโหมนะคะ ที่ทำงานในปัจจุบันของท่านนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วที่ประชุมครม.ด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะพอประชุมครม.เสร็จบิ๊กป้อมก็กลับทันทีนะคะ นักข่าวพยายามถามถึงเรื่องนี้ที่กมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ ท่านเป็นประธาน ท่านบอกท่านจะรื้อคดีนาฬิกาหรูของบิ๊กป้อมมา ปรากฏว่าบิ๊กป้อมตอบยังไงหรือเปล่า ไม่ตอบเลยอะส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วก็พูดแต่แบบมันจบไปแล้วมันจบไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินไปทันทีนะคะ คือในเคสเนี้ยที่ทางด้านของกมธ.ปปช.เขาจะรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาเรื่องของนาฬิกาหรูเนี่ยเพราะว่าเขาไปได้ข้อมูลมาคุณผู้ชม หลังจากที่นายปัทวาสสุขศรีวงศ์เป็นเพื่อนที่ให้บิ๊กป้อมยืมนาฬิกาเนี่ยเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ข่าวกันเยอะเลยทั้งทางทีวี วิทยุหนังสือพิมพ์ ว่าผมจะไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ทีนี้ศาลก็มีคำสั่งแต่งตั้งให้หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลหรือว่าหม่อมอุ๋ยอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นทายาทเป็นผู้จัดการมรดก
ก็เลยต้องขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงเลย ที่ไม่เป็นความจริงเลยก็ประการแรก ยังไม่เคยมีใครทาบทามผม
แต่ในทรัพย์สินต่างๆเนี่ยไม่ปรากฏว่าอ้าว มีนาฬิกาหรูแม้แต่เรือนเดียว
ไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเลย
เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่บิ๊กป้อมอ้างว่ายืมมาจากนายปัทวาสเนี่ยมันมาจากไหน
และที่วันนี้มีข่าวว่ามอบให้ดร. อมร ทาบทามผม
แล้วก็คือต้องไปถามถึงที่มาว่าไอ้นาฬิกาอันนี้มันเป็นของใครกันแน่
ดร. อมรยังไม่เคย ติดต่อหรือโทรมาหาผมเลยเพราะฉะนั้นอันนี้
เดี๋ยวกมธ.ปปช.เขาก็จะเชิญหม่อมอุ๋ยมาให้ข้อมูลด้วยในวันนี้เดี๋ยวคงมีรายงานมาให้ได้ทราบกันนะคะ ทีนี้ไปทางด้านของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์กันบ้างค่ะ
ผมให้อีก 3เดือนให้ใช้
หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะคะ
ค่าปรับแบบเก่าไปก่อน แต่ค่าปรับแบบใหม่เนี่ย
นี่รักและเคารพบิ๊กป้อมสุดหัวใจไม่แตะเรื่องนาฬิกาหรูเลย
ผมไม่แน่ใจว่า
แต่ถามว่าตอนนี้พุ่งเป้าไปที่ไหนไปที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ทำไมก็ ค่าปรับเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เสนอแนะ ผมเชื่อว่าคนที่เสนอแนะค่าปรับจราจรเนี่ยเพราะว่าค่าปรับจราจรคนที่มีผลประโยชน์เนี่ย
สสเต้บอกเลยถ้าเกิดว่าศาลวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งนายกต่อ ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะให้
หลักๆเนี่ยก็คือจราจรก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไหมแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เพราะอย่าลืมว่าส่วนแบ่งค่าปรับจราจรเนี่ย
ยังจะเชื่อว่า
100% เนี่ย 100 บาทเนี่ย
จะเข้าไปนั่งทำงานในทำเนียบได้อีกไหม
ปรับ 50 บาทเข้ากับท้องถิ่น
คือส่วนตัวสสเต้บอกว่าไม่มีพื้นที่ให้
5 บาทเนี่ย 5% เนี่ยเข้
พลเอกประยุทธ์ทำงานแล้วนะเพราะไม่สามารถจะข้ามบังเกอร์กับรั้วลวดหนามไปได้
รัฐบาลส่วนกลาง แล้วก็
และเขามองอย่างนี้ด้วยสสเต้บอกบรรยากาศมันก็คล้ายๆกับสมัยที่ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือว่าท่านสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ คุณเต้ยังบอกด้วยค่ะบอกว่ากองเชียร์บิ๊กตู่เนี่ยปรงให้ไวนะแล้วก็รีบหาที่เกาะใหม่ให้เร็วด้วยนะเพราะว่านายกคนใหม่เนี่ยเป็นใครใครก็รู้รีบไปขอสมัครงานซะนะลองฟังดูนะคะบางช่วงบางตอนในช่วงนี้ค่ะ
ผมว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะมีวิจารณญาณในการที่จะพอแค่นี้นะ เพราะว่าท่านก็ ซัดมา8 ปีแล้วนะคนเดียว ผมก็ฝากบอกลูกหาบของพลเอกประยุทธ์แล้วก็คนรอบข้างนะครับ คือให้ปลงนะฮะให้ปลงแล้วก็หาที่เกาะใหม่ได้แล้วนะครับ ก็รู้ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่คือใครก็ไปหาที่เกาะใหม่ไปขอสมัครงานกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้นะฮะ
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนัดประชุมวาระพิเศษด้วยที่หลายคนบอก8 ปีของพลเอกประยุทธ์นี่จะเอายังไงต่อนะคะจะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่ออีกไหมล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเอกสารการชี้แจงของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ค่ะอดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ออกมาเองนะคือประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าชี้ว่านับวาระของนายก8 ปีต้องเริ่มตั้งแต่ 6 เมษายนปี 60 นะคะซึ่งเป็นวันที่รัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้นี่เอกสารฉบับนี้นะคะนอกจากนี้ก็มีเอกสารชี้แจงมาเกี่ยวกับเรื่องความเห็นของอาจารย์มีชัยแล้วก็ท่านสุพจน์ไข่มุกอดีตกรท.ด้วยที่บอกว่าการนับวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องนับรวมก่อนปี 60 ด้วยเอกสารอันนี้จะเป็นการจดรายงานที่ไม่ครบถ้วนนะคะสรุปตามความเข้าใจของผู้จดกรท.เองยังไม่ได้ตรวจรับรองการรายงานการประชุมนั้นเพราะว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายก่อนจะสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 12 กันยายนปี 61 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อความที่ไม่ครบถ้วนอันนี้มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้เป็นหนังสือในการอ้างอิงหลักฐานใดๆได้ค่ะทีนี้หลังเอกสารของอาจารย์มีชัยว่อนเน็ตแบบนี้นะคะฝั่งตรงข้ามรัฐบาลว่ายังไงบ้างจะนั่งเฉยๆเหรอคะจวกยับเลยตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณว่าบิ๊กตู่จะอยู่ต่อถึงปี 68 ใช่ไหมเขาก็พานคิดกันไปแบบนั้นนะคะทีนี้ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณทิพานันสิริชนะนะคะก็เลยต้องรีบออกมาเบรกทันทีบอกใจเย็นนะใจเย็นคือเอกสารนี้ยังไม่มีการรับรองว่าเป็นเอกสารจริงแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมก็ยังไม่ได้บอกออกมาด้วยที่สำคัญข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นข้อสรุปคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นวาระ 8 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะโดยเฉพาะที่ฝ่ายค้านเป็นคนเริ่มต้นยื่นคำร้องขอตีความควรจะรอก่อนรอฟังคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนไม่ใช่ไปตีรวนกดดันศาลกันแบบนี้ แล้วออกมาให้สัมภาษณ์กันแบบนี้กับนักข่าวก็ทำให้สังคมเนี่ยสับสนกันรายวันค่ะนี่คือฝากฝั่งของทางด้านคุณทิพานันนะคะทีนี้ไปทางด้านของอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบ้างออกมายืนยันเป็นรอบที่2ค่ะบอกถ้าคำวินิจฉัยออกมาในทางลบก็คือว่าบิ๊กตู่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็ยังไม่มีแผนนะว่าจะรองรับจะทำยังไงกันต่อไปนะคะทีนี้ถามอาจารย์วิษณุต่อว่าการที่พลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่บ่อยๆในช่วงนี้อันนี้เป็นแผนสำรองของพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าว่าเดี๋ยวท่านจะหลุดเก้าอี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์วิษณุบอกผมไม่รู้เหมือนกันแต่การลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเนี่ยมันมี2บทบาทด้วยกันนะคือ1รองนายกรัฐมนตรี2หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูค่ะ
ครับส่วนเมื่อวานนี้หลายคนคงได้ติดตามข่าวกันบ้างเพราะว่ามีการ เสนอมาจากฝ่ายค้านแล้วก็ภาคประชาชนให้แก้ไขรัฐธรรมนูญร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายฉบับหนึ่งในนั้นคือตัดอำนาจสวเลือกนายกปรากฏว่าฟาดกันดุเด็ดเผ็ดมันมาก
ขออภิปรายนะครับ
โดยเฉพาะคู่นี้ก่อนเลย
กับร่างพระราชบัญญัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะสวกับทางคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ซึ่งได้นำ ทูลเกล้า กระหม่อม ถวายเพื่อ
ฟาดกันไปฟาดกันมานะฮะ
พระมหากษัตริย์ ทรง
โดยเฉพาะคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยฟาดไปก่อนบอกว่าเนี่ย
พระปรมาภิไธย แต่ทว่าพ้นระยะเวลา
สวเนี่ย
90 วัน
ไม่ยึดโยงกับประชาชน
โดยที่พระมหากษัตริย์มิได้พระราชทานร่าง
ส่วนใหญ่มาจากแก๊งเตรียมทหารรุ่น 6 รุ่น
พรบดังกล่าวนะครับ
12 เพื่อนร่วมรุ่นของบิ๊กป้อม
กลับคืนมา
นะบิ๊กตู่บ้างนอกจากนี้มันแก๊งพวกพ้องน้องพี่ศิษย์เก่าสนช
ท่านประธานครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
สปช
81 วรรค 2 ประกอบ
สปท ทำให้คุณกิติศักดิ์ไม่พอใจครับขึ้นมาประท้วงทันทีบอกว่า
มาตรา 146หากนายกรัฐมนตรี
ถอนคำพูดคำว่าแก๊งออก
นำร่าง พรบที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา
ไปเลยนะ แล้วก็ตีกลับออกมาบอกว่าเอาแต่วิจารณ์คนอื่น
หนี้กยศยังไม่ใช้เลย
บอกคุณรังสิมันเนี่ยติดหนี้กยศและไม่ใช้คืนสำเนียกตัวเองซะบ้างหลังจากนั้นคุณรังสิมันฟาดกลับบอกว่าเป็นหนี้กยศจริงเพราะฐานะยากจนก็ต้องกู้เรียนแต่ไม่เคยผิดนัดชำระสักครั้งตอนนี้ใช้หมดทุกบาททุกสตางค์แล้วเสียหายนะที่พูดในสภาเนี่ย
สำเนียกตัวเองบ้าง สำเนียก
แม้ถ้าพูดข้างนอกเนี่ยจะฟ้องเอาเงินเข้าพรรคก้าวไกลเลยไปฟังช็อตนี้กันดูครับ
วิจารณ์คนอื่น
ผมวินิจฉัยได้แล้ว
ดูตัวเองบ้าง
ครับ
หนี้กยศยังไม่ใช้เลย สำเนียกตัวเองบ้าง และเป็นสสที่ มีคะแนนปัดเศษมาอย่าทะนงตัว
ขออนุญาตหยุด
ที่ผ่านมาผมไม่เคยเบี้ยวหนี้ครับท่านประธาน ผมก่อนหน้านี้ผมยากจนครับ และผมก็ต้องกู้เรียน ผมก็ชำระหนี้มาโดยตลอดครับ ไม่เคยผิดนัดแม้แต่ครั้งเดียว ข้อที่2ครับ หลังจากผมเป็นสสมานะครับผมก็ชำระหนี้เพิ่มขึ้น มาโดยตลอด จนวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับ ทำข้อมูลส่งต่อไปในกลุ่มไลน์ที่ท่านอยู่สังกัดนะครับว่าวันนี้ผมไม่เหลือหนี้กยศแม้แต่บาทเดียวครับ
ประเด็นนี้คุณเจี๊ยบ คอนถมครับหรือว่าคุณอมรัตน์ก็ฟาดมาเหมือนกันนะฮะลองไปฟังดูแล้วกันว่าเป็นแบบไหนบ้างครับ
สุนัขไว้เตรียมไว้ได้แล้วค่ะ
มันมีเกียรติยศมันมีศักดิ์ศรีมากกว่ากันมากเมื่อเทียบกับการไปเป็นนั่งร้านให้ทรราชสืบทอดอำนาจต่อไปและมีแต่คนว่าแก่กะโหลกกะลาเมื่อดูอายุของสวทั้ง250คนอายุเฉลี่ยแล้วเกิน70ปีทั้งคู่ทั้งสิ้นค่ะเมื่อกี้สวท่านหนึ่งนะคะลุกขึ้นมาค่ะ มากล่าวหาว่ารังสิมันต์โรมใช้หนี้กยศยังไม่หมด นะคะ
คงจบประเด็นแล้วมั้งครับ
แล้ว ดิฉันอยากจะถามว่าแล้วพวกสวทั้งหลายท่านใช้หนี้คสช.ครบหรือยังคะใช้หนี้บุญคุณกับคสช.ครบกันหรือยังคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นไง
ฟาดกันมัน
ฟาดกันมันมากนะนี่แค่บางช่วงบางตอนนะเวลาเรามีน้อยนิดนึง
เออ ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8